เอ็มนายใช้คีมย้ำสายแบบไหนอยู่ตอนนี้ มือโยก แบต หรือแบบแยกปั๊ม
ของผมใช้แบตยี่ห้อโอมาสตาอยู่ครับพี่ มันคล่องดี ใช้งานง่าย แค่กดปุ่มงานก็จบ แต่หน้างานบางทีต้องมีแบบมือโยกสำรองไว้อีกตัว กันแบตหมดหรือลืมชาร์จงี้
จริง แต่พวกรุ่นแยกปั๊มก็แรงดีเลยนะ ผมใช้กับหางปลาขนาดใหญ่ หนึ่งพัน square มิล แรงกด ร้อย ตันแน่ กดย้ำทีไรโคตรมั่นใจเลยล่ะ เครื่องมือของเขาทุกตัวชัวร์มาก เหมือนเขาคัดและตรวจเช็คอย่างละเอียดจากโรงงานมาเลยอะแล้วไอ้แบบ mechanic ล่ะ เอช เอช วาย เจ ห้าสิบ พกง่ายไม่ต้องใช้ไฟ ไม่ต้องง้อแบต งานสวย แข็งแรง ใช้งานง่าย แถมราคายังดีด้วย เออ ครบเลยฮะ พูดแล้วนึกถึง Toolshop แปดแปด เขามีคีมย้ำหางปลาครบทุกแบบนะ ไม่ต้องวิ่งหาซื้อหลายที่ ใช่ แถมเขายังให้คำแนะนำได้ดีด้วยนะ บอกเลย ไม่ใช่แค่ขายของ แต่เข้าใจเนื้องานจริง ๆ อันไหนใช้ได้ อันไหนใช้ดี อันนี้น่าเหมาะกับงานพี่นะ หรือควรใช้แบบนี้ดีกว่า อธิบายจนเห็นภาพตามเลยอะถ้าใครกำลังหาคีมย้ำสายดีๆ สั่งที่ Toolshop แปดแปด เถอะครับ เขาคือผู้เชี่ยวชาญเรื่อง Crimping Tools และเครื่องมือไฮดรอลิกตัวจริง ที่ Toolshop แปดแปด มือหนึ่ง เรื่องคีมย้ำหางปลา ไม่ใช่แค่ขาย แต่เขาเข้าใจเรื่องเครื่องมือไฮดรอลิกตัวจริง